มาวันนี้ทำงานอีกตามเคยเนาะ วันนี้มีเด็กๆมานั่งเฝ้าหนึ่งคน พ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีเพราะพ่อกับแม่จน ถ้าพ่อกับแม่รวยวันไหน หนูจะเป็นครูให้ดูเลย
ด้วยเด้
ถ้าพ่อกับแม่รวยเนาะ วันนี้ก็ โชเฟอร์โดยคุณติงลี่
เออโชเฟอร์คือคนติงติงคนมักจก
นายติงชอบจกครับ
จกอย่างเดียววะนี่
ไปเขาไปจกมาแล้วถึงเมืองลาวครับ อืมไม่ใช่จกธรรมดานะ
ถึงเมืองลาว
เขาไปจกมาแล้วถึงต่างประเทศ สาวๆเขาไม่ค่อยชอบหรอกเขาชอบจกอย่างนี้แหละครับ จกดินจกดอนมันได้มากระตังไปให้ลูกกับเมีย เขาถึงว่าคนชอบจกพี่น้องนี่แหละเห็นไหม จกอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าจกอย่างนี้มาได้ตัง วันนี้ยกทีมงานมาที่บ้านดอนแดงพี่น้องเอ้ยเห็นปะ รถเป็นตับเลยงานท่อผู้มือนี่แหละ รู้จักไหมคำว่าผู้มือ งานเล็กนิดเดียวเนาะ แต่เครื่องมือเราพร้อมทุกอย่าง อ่า ดำเนินการจกโดยนายช่างติงลี่ เมื่อวานนี่ก็เป็นช่างติดแอร์วันนี้ก็เป็นช่างขับรถแมคโครนั่นแหละมันได้หลายอย่างเนาะใช่ไหมอีหนูเนาะเขาไปขับรถก็ได้อะไรก็ได้เนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ